สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 3 พฤษภาคมนะครับ 2024 นะครับ เมื่อคืนฟุตบอลพรีเมียร์ลีก มีเตะนัดตกค้างอยู่ 1 คู่นะครับ เชลซีนะครับเปิดบ้านชนะสเปอร์ไปได้2-0นะครับสเปอร์หยุดการร้อนแรงละทีเนี้ยเป็นสเปอร์ทีมเดิมละ ก็ทำให้เชลซีขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 นะครับอยู่ 50 แต้มนะครับ คะแนนจะเท่ากันกับนิวคาสเซิลที่7ครับเดี๋ยวก็ไปไล่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะเป็นเช่นนั้นแหละ ก็ทำให้เชลซีเนี่ยชนะ 34 ชนะโทษแข่ง 34 ชนะ 14 เสมอ 8 แพ้ 12 นะครับ 50 แต้มแต้มเท่ากันกับนิวคาสเซิลนะเดี๋ยวก็ไปไล่ เพื่อน love แมนยูต่อ ใช่ไหม <laughs> แต่ก่อน คู่ขี้สูสีกันอยู่อันดับ 10 11อ่ะฮะส่วนสเปอร์นะครับมี 60 แต้มเท่าเดิมนะครับตามหลังแอสตันวิลล่าอยู่ 6 แต้มเหมือนเดิมนะครับแข่ง 34 ชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ 10 นะครับมีอยู่ 60 แต้มนะครับ ก็ไล่หลังแอสตันวิลล่าอยู่ 6 แต้มอยู่ลำดับที่ 5 เหมือนเดิมนะครับ ลำดับคะแนนก็ อาร์เซนอลนะครับอยู่ 80 แต้มนะครับ แข่ง 25 เสมอ 5 แพ้ 5 นะครับนำโด่งเลยครับสถิติ 5 นัดหลังสุดก็ชนะ 4 แพ้ 1 ทีมที่จะมา แย่งแชมป์ก็น่าจะเป็นแมนซีนะครับมีอยู่ 79 แต้มนะครับจาก 34 นัดชนะ 24 เสมอ 7 แพ้ 3 นะครับ 79 แต้มนะครับเป็นรองอยู่ 1 แต้ม สถิติ 5 นัดหลังชนะรวด ส่วนลิเวอร์พูล ทำดีที่สุดที่จะไปก็คือ UCL นะฮะจากกันกับเจเกนคอปอยู่เท่านี้ อยู่ลำดับที่ 3 แข่ง 35 ชนะ 22 เสมอ 9 แพ้ 4นะมีอยู่ 75 แต้ม ตามด้วยแอสตันวิลล่า 66 แต้ม สเปอร์ 60 แต้ม แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 52 แต้มนะครับ ก็ ทีมที่ 1 ที่ 4 เนี่ยจะไป UCL ส่วนที่ 5 ค่าสัมประสิทธิ์ไม่พอครับ ก็จะไปยูโรป้านะครับ ที่ 5 ที่ 6 ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะชนะเลิศ ถ้วย FA ครับไหมจริงๆก็น่าจะได้เข้านะส่วนที่ 7 ที่ 8 นี่จะไปคอนเฟอเรนซ์หรือว่าอย่างไรเนี่ยแหละเดี๋ยวแอดจะมาสรุปอีกทีนะครับเพราะว่า มันมีค่าเงื่อนไขต่างๆนานาเข้ามาอีกเยอะแยะอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นหรอกเดี๋ยวขอข้อมูลแน่นๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปให้อีกทีส่วนทีมตกชั้นก็น่าจะเป็นไปดังนี้ครับ เบอร์ลี่นี่ไปแน่ๆกับเชฟฟิลด์เบอร์ลี่ในทางทฤษฎียังได้อยู่นะยังได้อยู่แต่มีนะจะไปตัดแต้มกันในมีอยู่ ก็ยังพอลุ้นกันอยู่นะครับระหว่าง 3 ทีมนี้ฟอเรสต์ลูตันทาวน์แล้วก็เบอร์ลี่นะครับ ส่วนที่ไปแน่ๆก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคงทำงบทำอะไรไปเรียบร้อยแล้วแหละว่าจะไปแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า นะครับ ลูตันทาวน์นะครับสรุปอีกทีก็อยู่ที่ 18นะครับมี 25 แต้มเบอร์ลี่ 24 แต้มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีอยู่ 16 แต้มนะครับ อันดับที่ 18 19 20 ตามลำดับ อาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์นี้วันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีตารางการแข่งขันนัดที่ 35-36 เนี่ยดังต่อไปนี้เลยนะครับ ลูตันทาวน์นะครับพบกับเอเวอร์ตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน ตามด้วยทีมที่จะคว้าแชมป์ the winner นะครับอาร์เซนอลนะครับพบกับบอร์นมัธนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับจะพบกับฟูแล่ม เบอร์ลี่จะพบกับนิวคาสเซิลเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จะต้อนรับการมาเยือนวูฟแฮมตัน เชลซีนะครับจะต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮม ไบรตันต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าลิเวอร์พูลนะครับต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์และคริสตัลพาเลซต้อนรับการมาเยือน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับติดตามรับชมนะครับผมเพราะว่าการเตะเนี่ยเข้มงวดมาแล้ว ตารางเนี่ยจะเข้มงวดเข้ามาแล้วมัน จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรจะคว้าแชมป์เอ่ยจะตกชั้นเอ่ยเริ่มต้นเนี่ย 3-4 นัดสุดท้ายนี่แหละครับ ตารางการแข่งขันแอดเอาไว้ที่ด้านหลังนะครับที่ด้านหลังคลิป ตอนนี้ขอโชว์หน้าคลิปก็คือตารางคะแนนก่อนก็แล้วกัน ครับเอ๊ะวันนี้ทำไม YouTube เนี่ยอัปเดตไม่ขึ้น มันแปลกๆนี่จะ ระบบกำลังประเมินผล ในไม่ช้าว่าอย่างนั้นนะ แอดนั่งอัปเดตมาตั้งแต่ตี 5 <laughs> ก็ยังไม่ขึ้นอยู่สงสัยจะอัปเดตสายๆก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวแต่ ก็จะวอร์มไว้อย่างเงี้ยก่อนก็แล้วกันไม่ออกไม่อะไรก็ อัปเดตไว้อย่างเงี้ยก่อนก็ได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะก็แอดจะลงทุกๆเช้าแต่ถ้าวันนี้ไม่เห็นก็แสดงว่า YouTube นะครับมีปัญหาเพราะว่าแอดจะ ประมาณนี้ครับตี 5 6 โมงถึง7 โมงอย่างเช้าถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ว่างกันไปยันนู่นแหละแอดจะลงเรื่อยๆถึง8 โมงครับก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตกัน อ่ะวันนี้ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่ามันน่าจะสายหน่อยเพราะว่าอยู่ที่ระบบของ YouTube เริ่มประมวลผลในไม่ช้าอย่างเงี้ยก็น่าจะยาวอยู่อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ